คมนะ
เยี่ยมเลย
คมคายมาก
ชัดเจนเลยเนาะ
อ่ะ ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ มีเด็กคนหนึ่งเขาไม่ได้เรียนมาหนึ่งปีเต็มๆ จนสุดท้ายแล้วมีเพจดังไปช่วยเหลือจนได้ เรื่องราวเป็นยังไงช่วงหน้าข่าวแหกโค้งครับ
ครับ
ทั้งแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ วันดี ได้ทำการอัปเกรดระบบ พร้อมเสิร์ฟทุกความสนุกและความบันเทิงแบบฟรีในทุกวันให้กับคุณผู้ชมค่ะ ดาวน์โหลดแอป แล้วรับความสนุกกันได้แล้ววันนี้ค่ะ
I just wanna have อวยอันได้บอ โดดีดงลาดีโดดีดงละมุนไพรไทยจงละมงลงมงลงเด่นโดดีดงละมาเร็วหน้ามนละอวยอันเชิญมง มงลงสดสดๆอย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆ อยากมีติดบ้านต้องอวยอันอวยอัน สมุนไพรไทยเด้อบ่แม่นฝรั่งอยู่มีหรือยังคู่บ้านคนไทย
เลือกแล้ว อ้วยอันโอสถ สมุนไพรของไทย
Attack ใหม่ สารพัดคราบหนักจัดการง่าย แค่กดซัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ แค่กดซัก ใช้ Attack ใหม่ มี Micro Wash เทคโนโลยีผสานเอนไซม์ซอกซอนสลายคราบหนักเหนือขั้น ดีกว่า Attack สูตรเดิมที่เคยใช้ คราบหนัก กดซักได้เลย ต้อง Attack ใหม่ พร้อมหลายกลิ่นหอมให้เลือก
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
ถ้าชีวิตต้องเจอบททดสอบ จะหยุดแค่นี้หรือไปต่อให้สุด แล้วเอาชนะทุกความท้าทาย เพื่อให้ไปได้ไกลกว่าที่เคย พร้อมไหม เครื่องดื่ม Ready โฉมใหม่ พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ Ready
ขอแนะนำ Caltex Rewards ดาวน์โหลดและสมัครเลยผ่านแอป Caltex Go ยิ่งขับยิ่งเติมยิ่งได้คะแนน แลกรับสิทธิประโยชน์มากมายที่จัดให้เฉพาะคุณ สะสมความสุขสนุกทุกเส้นทาง รีบสมัครกันได้เลยกับ Caltex Rewards
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
ดูเหมือนใหญ่ ใช่ว่าจะผ่าน ถ้าไม่ใหญ่จริง หลอกเราไม่ได้หรอก ปลาซาดินเนื้อนุ่มเต็มคำ ในซอสมะเขือเทศเข้มข้นจากสามแม่ครัว มีหลายรสชาติให้เลือกนะ
ตลาดนัดวันสร้างสุขแอลเจียงใหม่นะเจ้า พบกับแจมราชตาเฟิร์นนจิราพลอยชลวิทย์ฟอสบุ๊กปลื้มศิลปินช่องวัน สามสิบเอ็ด และช่อง gmm ยี่สิบห้า แบบใกล้ชิด ฟังสดๆจากโตโต้ธนเดชบูมภูมิชินจังปังปอนไอเฮดมันเดย์ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ศิลปินแกรมมี่โกลด์และพิธีกรข่าวจากสำนักข่าววันนิวช็อปร้านเด็ดแบบเต็มอิ่มปะกันวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ตีศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเนอเจ้า
รถกระบะแต่ละประเภทต้องการน้ำมันเครื่องที่แตกต่างกัน น้ำมันเครื่องเทรนด้วยเทคโนโลยี Armor Tech และโมเลกุลที่ไหลลื่นด้วยเทคโนโลยี Liquid Boost เพื่อปลดปล่อยพลังของเครื่องยนต์ได้เต็มที่เทรนตอบโจทย์ทุกรถกระบะ
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ Sunsilk Creamer เซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน
ร้อนอ่ะ เปิดเป๊ปซี่ เปิดความซ่าหาร้อน จะเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่าอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงนี้ในข่าวแหกโค้งครับ มาใจฟูๆกันหน่อย
ใจฟูแน่นอนคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของการช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือนะครับเพราะว่าอะไร น้องคนนี้อยู่ป สาม